<coughs> สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมา บอกเล่าเรื่องการรีวิวตัวนี้ให้ฟังแล้วกัน ตัวนี้ใช้มาน่าจะปีแล้วแหละนะครับ ตัว Smart Home นะครับ ตัวนี้เคยแกะกล่องรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่ อันนี้ก็เลยมา รีวิวหลังจากการใช้งานมาหนึ่งปีนะครับ ตัว Smart Home ถามว่าดีไหมตัวนี้ไม่ถึงพันนะ ถ้าเราสั่งพวก Shopee Lazada แต่หลักๆ เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ Lazada ไว้นะครับ ช่วงนี้โปรโมทให้หน่อย นะครับลุ้นลุ้นรางวัลของของเฮียนะครับ ถ้าอยากได้หม้ออบลมร้อนมันก็จะมีอีกหลายเรทหลายราคาเนาะแต่หลักๆที่เคยใช้ราคาที่มันแพงกว่านี้หน่อยถึงประมาณ สองพัน กว่าบาท หลักๆคือตัวของ หม้ออบลมร้อนเนี่ย ไม่มีอะไรมาก ข้างในนะครับมี ตัวอ่าตัวกระจายความร้อนก็คือพัดลมบวกกับตัวขดลวดความร้อนนะครับ ขดลวดความร้อนตรงนี้เดี๋ยวส่องไฟให้ดู นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับนี่ นะครับขดลวดแล้วก็พัดลมด้านบนนะครับเหมือนใบพัดแบบ ประมาณพวกใบพัดเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักการมีแค่นี้คือความร้อนจะถูกนำตัวนี้จะถูกอุ้ยเฮียร้อนอยู่เลยหืมลืมว่าเมื่อกี้เสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้ คือไอ้ตัวนี้มันจะทำความร้อนแต่แล้วไอ้ตัวข้างบนอ่ะก็พัดความร้อนลงมานะครับแค่นั้นเองแค่นี้เองจริงๆและไอ้ตัวขดลวดตัวนี้มันก็จะมีการปรับอุณหภูมิได้ด้วยฟังก์ชันด้านบนนี้อันนี้จะให้ดูเลยว่าเอ้ย ใช้จริงๆนะดูฝุ่นนะครับดูค่าฝุ่นไม่เคยเช็ดเลยถ้าจะใช้มาเห็นปะนะครับว่าใช้จริงๆนะครับก็จะมีพวกแบบอ่าเฟรนช์ฟราย อ่าเบคอนของทะเล หรือทำขนมก็ทำได้นะครับตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับด้านหลังของมันก็ จะมีตัวระบายความร้อนออกมานะครับ คือถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มจริงๆหลักการมีแค่นี้ไอ้ตัวที่แพงอ่ะหลักการมันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่า มันอาจจะแพงด้วยฟังก์ชันด้านบนเช่นอาจจะ ตั้งอุณหตั้งอุณหภูมิได้ละเอียดกว่านี้แล้วก็ ไม่ไม่เห็นมันมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากอันนี้เลย คือที่แพงมันก็คือแพงอาจจะแพงด้วยยี่ห้อตัวนี้มัน Smart Home ยี่ห้อคนไทย นะครับตัวของอันเนี้ยจุได้หมูเยอะมากนะ ไก่ ก็ ตัวหนึ่งก็ได้เลยอะนะครับ คือที่ใช้มาเนี่ยพวกเฟรนช์ฟรายอากากหมูอย่างเงี้ยกากหมูถ้าคุณไปเจียวธรรมดาแบบเจียวเพื่อเอาน้ำมันออกมาใช่ป่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ไปอบซ้ำอ่ะ มันจะไม่กรอบ มันจะไม่กรอบนวลเหมือนเวลาเราไปกินที่ร้านอะลองทำดูกากหมู ซื้อกากหมูอ่ามันมันหมูหนึ่งโลที่เขาทำการหั่นเรียบร้อยแล้วเขาจะมีบางร้านเนี่ยเขาจะหั่นมาแล้วโลละร้อยตอนนี้ <laughs> แพงชิบหายเลย เจียวให้เสร็จปุ๊บแล้วใส่หม้ออบลมร้อนประมาณสิบห้านาทีด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อย่างนี้เลยอร่อยทำกินเองได้เลยร้อยหนึ่งเนี่ยคุณจะได้น้ำมันมาประมาณ อู้เยอะลิตรกว่าเกือบสองลิตรอะ น้ำมันหมูก็ใช้ทำกับข้าวได้อร่อยนะครับแล้วก็ตัวมันหมูก็มากิน อีกอร่อยอีกนะครับ คุ้มไม่เกินพันหนึ่งปียังใช้อยู่ นะครับก็ไม่ได้ทำอะไรทุกวันแต่ว่า อย่างเช่นพวกกุนเชียงอย่างเงี้ยกุนเชียงถ้าคุณไปทอดน้ำมันก็ดีถูกปะคุณหั่นกุนเชียงครึ่งครึ่งหนึ่งกุนเชียงเจ๊เล็กไปลองหาดูถ้าอยู่ใกล้สะพานใหม่ตลาดยี่เลิน ไปหากุนเชียงเจ๊เล็กโลละสองร้อยเก้าสิบไปหาดูอร่อยจริงๆ ถ้าตลาดอื่นมีลองหานะเจ๊เล็กถามเลยกุนเชียงเจ๊เล็กเปล่าลองไปหาดู นะครับใส่อันเนี้ยหั่นครึ่งหนึ่งใส่อันเนี้ยประมาณสักห้านาทีอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบ แป๊บเดียวอร่อยเลยได้กินนะครับ อ่าพวกอะไรนะ ปลาแซลมอนใช่ป่ะชอบกินแซลมอน ซื้อแซลมอนจากแมคโครมา วางไปปุ๊บ แป๊บเดียวดึงเวลาสมมุติว่าคุณอยากรู้ใช่ป่ะคุณแค่ดึงออกปุ๊บ แล้วคุณเสียบเข้าไปใหม่เนี่ยมันทำงานเลยนะด้วยอุณหภูมิเท่าเดิมที่คุณเซตค่าไว้ คุ้มตัวนี้บอกเลย smart home ตัวนี้คุ้มจริงๆบอกเลยนะครับใช้มาปีหนึ่งแล้วยังไม่พังนะครับไม่ใช่ว่าจบคลิปนี้ปุ๊บพังเลยให้กูซื้อใหม่ไม่ใช่ อ่ารับประกันน่าจะปีหรือสองปีจำไม่ได้ ไปลองหาข้อมูลดูเดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์เอาไว้ Lazada สนับสนุนช่องเฮียกดคลิกลิงก์ Lazada ใต้คลิปเฮียนะครับขอ Lazada ห้าวัน ห้าวันนะครับ Lazada ห้าวัน เท่านั้นเองนะครับโอเค อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้เฮียตีด้วยอันนี้ รีวิวหลังการหลังการจากค้างานมาหนึ่งปีนะครับให้ดูเดี๋ยวมีอีกหลายอย่างเลย นะครับโอเคสวัสดีครับ
ไปวันอื่นแล้วกันยังไม่มียังไม่ได้ใช้มั้ง ไปวันอื่นเถอะไปวันอื่นเถอะไปวันอื่นจนแบบ